ต้นไม้ใบเหลืองทำยังไงดีโหเป็นคำถามที่ตอบยากมากๆครับคำว่าใบเหลืองเนี่ยมันเกิดได้หลายสาเหตุมากๆเลยถ้าเปรียบเสมือนเราเนี่ยเป็นมนุษย์เราเนี่ยก็จะถามว่าวิธีการแก้ไอทำยังไงดีโหมันหลายสาเหตุอะการที่เราจะไอสักสักทีหนึ่งเนี่ยมันมีหลายสาเหตุมากๆเลยนะอาจจะป่วยเป็นโรคอาจจะแค่แพ้ฝุ่นอาจจะแค่ระคายเคืองอะไรพวกนี้การที่ต้นไม้มีใบเหลืองเนี่ยมันเป็นสัญญาณแรกๆที่จะส่งผลบอกกับพี่น้องเกษตรกรว่าเฮ้ยตอนนี้ต้นไม้เรามีปัญหานะแต่ไม่รู้มีปัญหาตรงไหนมันอาจจะเกิดจากปัญหาที่ว่ารดน้ำแล้วแต่ความชื้นมันไม่ถึงรากลึกก็เป็นได้หรือใส่ปุ๋ยมากเกินไปก็ใบเหลืองได้หรือเป็นโรคเชื้อโรคเชื้อราก็ใบเหลืองได้หรือขาดสารอาหารขาดธาตุอาหารก็ใบเหลืองได้หรือรากไม่เดินดินแข็งเกินไปดินเป็นกรดดินเป็นดานดินเปรี้ยวดินเค็มก็ใบเหลืองได้ทุกอย่างมันเกิดใบเหลืองได้หมดครับอ้าวแล้วแบบนี้จะแก้ยังไงล่ะไม่รู้เหมือนกันครับแก้ไม่ถูกเหมือนกันมันต้องอยู่ที่ว่าเราหาสาเหตุเจอไหมล่ะใบเหลืองเนี่ยมันเกิดจากอะไรอย่างที่ผมบอกไปแหละว่าสาเหตุจากใบเหลืองเนี่ยมันเกิดขึ้นแบบเยอะแยะมากมายเลยบางทีเกิดแค่รดน้ำไม่พอเฉยๆหรือแม้กระทั่งแดดแรงเกินไปก็ทำให้ใบเหลืองได้นะเพราะฉะนั้นถ้าตีแบบตีกว้างๆเลยนะฮะการแก้ใบเหลืองทำยังไงโดยการใช้ปุ๋ยของ Join&Coin เนี่ยผมแนะนำว่าแก้ไขทุกจุดเลยนะใช้ปุ๋ย JC หกสาม หว่านลงไปเลยครับหว่านรอบโคนแล้วก็ใช้ควบคู่กับปุ๋ยน้ำด้วยนะเพราะว่าการที่ต้นไม้มีใบเหลืองนั่นหมายความว่าระบบรากของเขานั้นน่าจะมีปัญหามันส่งผลทำให้ต้นไม้เนี่ยมันขาดสารอาหารเพราะฉะนั้นเราจำเป็นต้องเพิ่มสารอาหารให้กับใบของต้นไม้จะหว่านปุ๋ยอย่างเดียวเนี่ยอาจจะไม่ทันการเพราะมันจะต้องใช้เวลา สิบห้าถึงหนึ่ง เดือนในการดูดซึมธาตุอาหารจากปุ๋ยเข้าสู่รากลำเลียงขึ้นสู่ต้นแล้วก็เอาไปเก็บไว้ในใบเนี่ยมันใช้เวลานานเพราะฉะนั้นเราจำเป็นต้องฉีดพ่นปุ๋ยน้ำให้ทางใบเพื่อย่นย่อระยะเวลาควบคู่กับการใช้ปุ๋ยเม็ดไปด้วยฉีดพ่นเลยฮะเพราะการใช้ปุ๋ยน้ำเนี่ยฉีดพ่นปุ๊บมันมีผลวันนี้เลยไงมันไม่ต้องรอให้ต้นไม้ดูดจากรากขึ้นสู่ใบอันนี้ย่นย่อระยะทางเลยครับเราก็ฉีดพ่นปุ๋ย JC สามศูนย์หนึ่ง plus อันนี้คือทำให้ใบเขียวเขียวทนเขียวนานแล้วก็ใช้ควบคู่กับ plus one ด้วยนะฮะ plus one เนี่ยเป็นกรดอะมิโนครับอย่างที่ผมเคยเล่าไปในคลิปก่อนๆนะว่าธาตุอาหารในต้นไม้กินไม่ได้นะครับธาตุอาหารมันจะขึ้นไปเก็บบริเวณใต้ใบแล้วใบมันก็จะสังเคราะห์แสงเปลี่ยนธาตุอาหารเหล่านี้ให้กลายมาเป็นกรดอะมิโนณตอนนี้ใบเราเหลืองแสดงว่าคลอโรฟิลล์ของเราเนี่ยมันน้อยการสังเคราะห์แสงของเราก็จะไม่ดีด้วยเหตุนี้เองครับเราจำเป็นต้องฉีดพ่นกรดอะมิโนเข้าไปด้วยเพื่อให้ต้นไม้เนี่ยดูดซึมปุ๊บเอาไปใช้ได้ทันทีเปรียบเสมือนตัวเราครับป่วยกินข้าวไม่ได้ระบบย่อยอาหารของเราไม่ดีเราก็เลยจำเป็นต้องใช้น้ำเกลือเพื่อทำให้ร่างกายเราเนี่ยฟื้นตัวได้เร็วมากขึ้นใช้ plus one ควบคู่กับ JC สามศูนย์หนึ่ง Plus แล้วก็ใช้ตัวฮิ้วด้วยครับ ฮิ้วหนึ่งสำหรับไม้ล้มลุกพืชอายุสั้น ฮิ้วสองสำหรับไม้ยืนต้นพืชอายุยาว เพื่อกระตุ้นให้ต้นไม้กินปุ๋ยได้เก่งมากขึ้น แล้วก็เป็นตัวจับใบให้ดีมากขึ้น แถมยังช่วยเคลือบต้นไม้ครับ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเชื้อโรคเชื้อรา เราไม่รู้เหมือนกันนะฮะว่าการที่ใบเหลืองเนี่ยมันเกิดจากอะไร อาจจะเกิดจากเชื้อโรคเชื้อราก็ได้ ตัวฮิ้วมันก็จะช่วยในเรื่องนี้ แล้วก็อาจจะใส่แอคมี่ไปด้วย เพื่อกันเหนียว เผื่อว่าใบเหลืองของเราเนี่ยมันเกิดจากเชื้อโรคเชื้อรา เราก็สามารถใช้แอคมี่ได้เลยครับ เป็นสมุนไพรฆ่าเชื้อโรคเชื้อราที่อยู่บริเวณต้นไม้ ในดินเนี่ยเราใช้ JC หกสาม ตัวเนี้ยมันฆ่าเชื้อโรคเชื้อราอยู่แล้วนะฮะ ใต้ดินเนี่ยปล่อยให้เป็นหน้าที่ของ JC หกสาม ส่วนบริเวณใบให้ใช้แอคมี่ในการฆ่าเชื้อโรค ฉีดพ่นปุ๋ยน้ำทุกๆเจ็ดวันนะฮะ แล้วก็รดน้ำบ่อยๆ เพื่อนๆอาจสงสัยว่า อ้าว แล้ววิธีการเนี้ยเราจะรู้ได้ไงว่าเห็นผล ใบที่เหลืองไปแล้ว มันไม่สามารถกลับมาเขียวได้อีกครับ อันนี้เพื่อนๆจะต้องทำความเข้าใจก่อนนะ ใบเหลืองเหล่านี้มันจะเหลืองลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วมันก็จะเหี่ยว แล้วมันก็จะร่วง แต่ใบที่เราจะต้องโฟกัสเป็นพิเศษนั่นคือใบใหม่ยอดใหม่ที่มันกำลังจะแตกใหม่ ถ้าเกิดว่ามันแตกยอดใหม่แล้วยอดใหม่มันสวย นั่นหมายความว่าปัญหาของเราได้รับการแก้ไขเรียบร้อยแล้ว เพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะครับ ถ้าเกิดว่าใบเหลืองนะมันยังคงเหลือง ใช้ไปแล้วเนี่ยใช้ตามคุณบุรินทร์บอกเลย แต่มันยังคงเหลืองเหลืองเหลืองแล้วก็เหี่ยวแล้วก็แห้งแล้วก็ตายแล้วก็ใบร่วงทิ้งใบหมดเลย ไม่ต้องตกใจ มันเป็นธรรมชาติของต้นไม้ ต้นไม้จะไม่พยายามแก้ไขปัญหาใบที่มีปัญหาเนี่ยให้กลับมาฟื้นคืนได้ เพราะมันถูกสอนมาว่าทิ้งของเสียออกไปเลย แล้วสร้างใบใหม่ง่ายกว่าเยอะ ไปดูที่ใบใหม่ครับ ถ้าปัญหานี้ถูกแก้ไข มันจะแตกยอดใหม่ขึ้นมาทันที นี่แหละคือวิธีการแก้ไขปัญหาใบเหลืองให้กลับมาฟื้นคืนสภาพให้เหมือนเดิม ถ้าเกิดเพื่อนๆเห็นว่าคลิปวิดีโอของผมมีไอเดีย หรือสนใจที่จะได้สินค้าของจอห์นคอยปุ๋ยของจอห์นคอยที่ผมบอกเล่าไปเนี่ย ก็ติดต่อได้เลยนะครับ ตามไลน์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ ถ้าเกิดเพื่อนๆพิมพ์ถามใต้คลิปวิดีโอเนี่ยส่วนมากแล้วผมจะไม่ค่อยมีเวลามาตอบเท่าไหร่นะครับ ไปคุยกันในไลน์ดีกว่า เพื่อผมจะได้ซักถามเพิ่มเติมในรายละเอียดว่าเพื่อนๆมีปัญหาแบบไหน อาจจะต้องส่งรูปมาให้ผมดูอะไรอย่างนี้ ไปคุยกันในไลน์สะดวกกว่าเยอะครับ แล้วพบกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ